สวัสดีค่ะแฟนคลับที่รับชมช่องผ้าไหมสุรินทร์กับไกด์แพทค่ะตอนนี้ไกด์แพทอยู่ที่ตลาดนัดทุกวันเสาร์หกโมงถึงเที่ยงหน้าที่ว่าการอำเภอเมืองสุรินทร์นะคะวันนี้จะมีเจ้าหน้าที่จากอบจ.ตากที่โทรมาหาไกด์แพทว่าจะมาดูงานนะคะตอนนี้ยังไม่มาก็ขอบคุณทุกท่านที่จะมาชมตลาดด้วยตัวเองแล้วก็จากจังหวัดอะไรเมื่อวานโทรมาบอกว่าอ๋อสระแก้วจะเดินทางมาเองมากับคุณแม่นะคะก็ขอบคุณที่ชมคลิปไกด์แพทแล้วอยากมาซื้อเองเนี่ยค่ะนอกจากจะมีผ้าไหมแล้วก็จะมีประเกือมเครื่องประดับเนี่ยเหมือนที่ไกด์แพทใส่เนี่ยเขาจะเรียกว่าประเกือมแต่ว่ามันจะเป็นประเกือมแบบใส่แบบวัยรุ่นไงไกด์แพทยังวัยรุ่นอยู่ <laughs> แหมนะคะดูหน้าตาเรายังเด็กอยู่นะแล้วก็จะมีเกี่ยวกับเรื่องของอ่าพวกสร้อยอย่างอื่นที่ไม่ใช่ประเกือมนะคะเดี๋ยวประเกือมเราจะให้ดูแม่ค้าประเกือมอันไหนอ่ะ ประเกือมอันไหนคะประเกือมอ่านี่นะประเกือม นี่นะคะนี่คือประเกือม ตัวนี้เท่าไหร่คะคุณแม่ค้าคะ
ตอนนี้อยู่สองพัน
สองพันทำจากมือนะคะสวยงามนะ อืมแล้วก็อันนี้ด้วยนะคะ นี่นี่คือประเกือม นะคะ อ่า แล้วก็จะมีในส่วนของผ้าไหมที่ตัดสำเร็จแล้วพร้อมใส่คือร้านนี้ร้านเดียวไหมไม่รู้แต่เห็นประจำ คือร้านนี้นะคะพี่พิมพ์ทองไง
อ้วนไม่ได้ค่ะ
พี่คะพี่ขยันไหมพี่จับโยนทีละตัวระวางอ่ะคุณผู้ชมนี่คือตัวที่หนึ่ง อ่ะเบอร์สี่สิบอันนี้เบอร์สามสิบแปดอ่ะต่อไปวางเลยค่ะ อ่ะต่อไปเบอร์สามสิบแปดค่ะอ่ะต่อไป ถ้าสนใจนะคะ ได้ค่ะแต่ว่าให้ไกด์แพทกลับบ้านแล้วทักมาไกด์แพทมีเบอร์ที่ร้านเบอร์สามสิบแปดจ้าโอเคค่ะ ต่อไปค่ะ
อันนี้สามหก
ตอนนี้เบอร์สามสิบหกเป็นผ้าไหมสุรินทร์นะคะ โอเคต่อไปค่ะ
ตัวนี้สี่สองจ้ะ
เบอร์นี้สี่สิบสองค่ะข้างหลังเป็นยังไงคะข้างหลัง เน่อ่ะต่อไปค่ะ ตรงนี้ค่ะ
ตัวนี้สามหก
เบอร์สามสิบหกข้างหลังค่ะ อ่ะโอเคต่อไปค่ะ แม่ค้าต้องการขายค่ะนี่เบอร์สามสิบหกสีส้มสวยงามต่อไปค่ะ
ตัวนี้สี่สองจ้ะ
สี่สิบสองเป็นผ้าขาวม้าไหมข้างหลังเป็น เป็นอลูซีมกับผ้าขาวม้าไหมนะค่ะต่อไป
หมดเลย
หมดแล้วอ่ะตัวอย่างนะคะขอบคุณแม่ค้านะคะนอกนั้นก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ค่ะคุณผู้ชมตัวนี้จะเป็นตัดแบบผ้าทอยกดอกแล้วก็นำมาตัดน่าจะเป็นเดี๋ยวนะคะ เป็นลาย อันนี้น่าจะเป็นโฮ โฮ นี่แล้วก็ ซับในเบอร์นี้ คนตัวเล็กเท่านั้นเลยค่ะเบอร์สามสิบแปดค่ะ อ่าแล้วก็ตัวนี้ก็น่าจะสามสิบแปดนะคะแล้วตัวนี้ตัวนี้เบอร์อะไรคะแม่คะ ตัวนี้เบอร์อะไร ยกมาเลยสวย
สามแปดจ้ะ
สามสิบแปดสวยมาก สวยมากค่ะคุณผู้ชม สีออกอะไรนะชมชม ชมพูม่วงนะคะแล้วนอกนั้นจากนั้นคุณผู้ชมมีเสื้อเอาผ้าถุงที่สำเร็จที่ใส่ตามไซส์เนาะ พี่เอา
ขยับตามไซส์ได้
อ่ะพี่เลื่อนมาเอาพอที่ได้ถ้าพี่อยากได้เพราะตอนนี้ไกด์แพทมีเบอร์ร้านนี้เพราะว่าร้านนี้อยู่ในเมืองถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมสนใจในคลิปนี้ทักทายมาว่าสนใจแบบนี้แล้วจะไปที่บ้านในวันอื่นนะคะที่ไม่ใช่วันเสาร์นะคะอ่ะตัวนี้ขอโทษค่ะตัวนี้จะเป็นทอยกดอกนะคะเป็นสีเขียวเหนียวซับ นะคะเป็นผ้าถุงป้ายตามไซส์มีหน้านางนะคะแบบนี้ นี่นะคะอ่ะต่อไป ต่อไปแบบนี้นะคะ อ่ะต่อไปแบบนี้ค่ะสวยเป็นสีธรรมชาติไหมคะตัวนี้
จ้ะสีธรรมชาติ
สีธรรมชาติเป็นลายเหมือนอะไรก้นหอยป่ะ
สับปะรดไหมหรืออะไร
สับปะรด น่ะเขาเขาตัดสำเร็จก็คือคุณผู้ชมเอวเท่าไหร่ก็แก้ตามเอวนะคะ
ขยับได้
อ่า ราคาก็หลัก นะคะ ห้าพัน อัพนะคะเพราะว่ายังไม่ทำอะไรผ้าไหมผืนนี้ก็ สามพัน กว่าแล้วนะคะตัวนี้ทอยกดอกนะคะลายลูกแก้วเป็นลายนกหรือเปล่าเนาะ
นกยูง
นกยูงอ่ามีคนช่วยกันทำมาหากินแล้วนะคะ <laughs> อ่าโอเคนกยูงค่ะต่อไปค่ะ ผืนต่อไป
อันนี้ก็จะเป็น
ตัวนี้จะเป็นลายขอเจ้าฟ้าที่ทอตัดสำเร็จทอมือนะคะผ้าไหมสุรินทร์ไม่มีเครื่องค่ะ
จ้ะ
แล้วก็ทอยกดอกเม็ดพริกไทยนี่คือทอ บางทีบางจังหวัดบางอำเภอห้าตะกอบางอำเภอหกตะกอนะคะเพราะฉะนั้นตัวนี้เขาเรียกว่าทอเม็ดพริกไทยตัวนี้ก็ทำตามเอวได้นะคะ
ขยับได้
อ่าเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนี่คือลักษณะของการใส่แบบนี้นะคะคุณผู้ชมจ๋าบางท่านบอกว่าอยากให้ถ่ายดูได้เลย แต่ถ้าสนใจทักมาในไลน์แล้วร้านอยู่ในเมืองวันหลังทักมาแต่ว่าต้องอยากได้นะไอ้ <laughs> มีขู่ด้วยนะ <laughs> ตัวนี้พญานาคนะคะ แล้วก็ทอยกดอกลายลูกแก้วแบบนี้ค่ะ นะแล้วก็มีมีทำเป็น ชายพก
ใช่พก
ค่ะแล้วก็มีคลุยตัดสำเร็จ ผ้าไหมผืนนี้ค่อนข้างราคาสองเท่ากับผ้าไหมที่ปกตินะคะเพราะปกติแล้วยังไม่ยังไม่ทำอะไรนี่ สามพันห้าร้อย อัพแล้วเพราะฉะนั้น อยู่ที่คุณผู้ชมพอใจนะคะมีมีที่เป็นไม่ยกดอกไหมคะตัวนี้ยกดอกเนาะ
ค่ะ ฝั่งนี้
อ่ะเรามาดูตัวที่ไม่ยกดอกสำหรับบางคนที่บอกว่าไม่อยากไม่อยากอะไรนะ อ่า ซื้อสำเร็จเนาะ ตัวนี้เป็นลายอะไรคะพี่เอาตัวนี้ก่อน
อันนี้โฮล
อ่าโฮเออผู้ผิดตัวนี้โฮแล้วก็ทอสามตะกอแล้วใช้ใช้เจยมาทอเอ้ยมามาเนี้ยสวยมาก นะคะถ้าคุณผู้ชมสนใจเดี๋ยวเดี๋ยวนี่นะ นี่ดูสวยนี่ดูก่อน นะแล้วตัวนี้จะเป็นอัมปรมเป็นสองตะกอแล้วก็ใช้ ตัวอื่นมาทออ่าตัดผสมนะคะเนาะ
ตอนนี้จะมากับผ้าถุงเลยค่ะ
ตัวนี้ก็ตามเอวตามเอวนะคะเนาะ
จ้ะตามเอว
ตามเอวเห็นไหมคะเทียบสิ คุณผู้ชมอยู่ในตัวคนน่ะมันสวยหมดแหละนะคะอ่ะมาดูโฮที่ร้านนี้วันนี้ตัดโฮสวยมากค่ะ นี่โฮตัวนี้
วันนี้พอดีโฮลเข้าเยอะวัน
อ๋อโฮเข้าเยอะ เดี๋ยวนะคะ สวยมาก อ่า อ่าถ้าอยากตัดเองก็ไปซื้อที่ที่ยังไม่ตัดแต่ถ้าสำเร็จแล้วบอกว่าแบบนี้นะคะ เดี๋ยวไกด์แพทจะไปตัดต่อเป็นเบอร์ให้ว่าถ้าสนใจต้องสนใจนะ แล้วไกด์แพทจะทักแม่ค้าแม่ค้าอยู่ใกล้บ้านค่ะ ถ้าวันนี้ขายหมดก็ไม่มีนะคะเพราะว่าคลิปนี้จะเป็นวิดีโอนะคะคุณผู้ชมจ๋า ค่ะ อ่ะแล้วก็สีม่วงสำหรับ ตัวนี้โฮไหมเนี่ยโฮแต่เขาทอ
โฮลค่ะโฮลเหมือนกัน
เขาทอแบบปะนะเนาะ
จ้ะ
อ่าโอเคแบบนี้เหมือนกันสีอะไรนะม่วง
อันนี้จะออกม่วงชมพู
ม่วงชมพูนะคะอ่ะโอเค
อันนี้ก็เป็นนี้โฮลเหมือนกันจ้ะ
ต่อไปอันนี้จะเป็นสีออก ค่ะ
เป็นออกกลมน้ำเงิน
กรมน้ำเงินเนาะสวยมากเลยนะคะ
กลมน้ำเงิน
ค่ะ อ่าเรามาดู
แล้วก็มีเป็นส้ม
อ่าส้มอันนี้สำหรับคนที่อยากได้โฮม ส้มนะคะสวย อ่ะเรามาดูว่าตัวนี้เป็นผ้าสรงแต่ว่าเป็นสรงหวานเนาะมาตัดเป็นไซส์สามสิบสี่ โอ้คนตัวเล็กเลยเนาะ
จ้ะสามสี่มีสามสี่สามหก
ค่ะสามสี่ นี่นะคะให้ดูนะคะสามสี่สามหก นะคะ อ่านี่นะ นี่ค่ะใครที่บอกว่าฉันอยากได้สำเร็จที่นี่มีร้านแรกเข้ามาทางเข้าเนี่ยเจอร้านนี้ร้านแรกนะคะเราประชาสัมพันธ์ให้เพื่อให้คุณผู้ชมได้มาเองค่ะถ้ามาไม่ได้ก็ไกด์แพทก็จะช่วยได้แค่เท่าที่ได้เพราะว่า ร้านค้าเนี่ย มันจะเป็นเงื่อนไขของการขายหลังไมค์มันจะมีปัญหานะคะเราจะช่วยได้เท่าที่ได้แล้วก็ขออนุญาตแป๊บนึงค่ะ อ่าเรามาต่อด้วยผ้าไหมเนี่ยเวลาเราใช้ไปเนี่ยบางทีมันจะมีประโยชน์ในบางส่วนนะคะก็จะทางร้านก็จะรับมาแล้วก็มาตัดเสริมให้เป็นผ้าไหมที่ใช้แล้วเป็นเป็นเสริมลายนะคะ ตัวนี้ไม่แพงนะคะ เนี่ยไม่แพงนะคะ ประมาณ แปดเก้าร้อย นะคะ
ใส่เย็นสบาย
เพราะฉะนั้นใส่เย็นสบายด้วยก็สนใจนะคะ ดู แล้วบอกมากากบาทมาว่าถ้าอยากได้ ถ้ายังอยู่นะคะทักทายมาเพราะว่าบ้านแกอยู่ในเมืองใกล้บ้านแพทนะคะแพทจะตามหาให้แต่ถ้าวันนี้เขาขายได้คือจบกันตัวนี้เพื่อช่วยเหลือคุณผู้ชมที่เดินทางมาไม่ได้นะคะสีก็ใกล้เคียงที่สุดแล้วนะคะ เสียงดังไม่เอ่ยถ้าเสียงดังหรือว่าชัดกดถูกใจให้ด้วยค่ะเพราะว่าเป็นการถ่ายทำเป็นคลิปวิดีโอนะคะ อ่าสีมันอาจจะเพี้ยนนิดหนึ่งเนื่องจากว่าการถ่ายทำค่ะ นี่นะคะ ราคาประมาณ แปดเก้าร้อย ไม่ถึงพันถ้าแพทจำไม่ผิดนะยังไงแพทขอเช็คร้านอีกนิดหนึ่งเพราะมันต้องมีค่าขนส่งมี กระบวนการของการช่วยเหลือนะคะจะขายตามราคาจริงไม่ได้นะคะเพราะว่าแพทเป็นผู้ช่วยเหลือ ก็จะต้องมีการคิดราคาแต่แพทยังไม่ได้ถามราคาเพราะแม่ค้ากำลังขายของอยู่จ้านี่นะคะ สวยมาก
มีตัวเท่าไหร่พัดกระบอก
เดี๋ยวนะคะ
เจ็ดร้อยเก้าสิบค่ะ
เดี๋ยว มีเยอะมาก
มีกระจกด้านในนะคะคุณพี่
โอ้มีเยอะมากชมชนอะไรก็ไม่รู้ นี่ค่ะสวย ตัวนี้มีอัดกาวไหมคะข้างใน ไม่อัดเนาะอ่าไม่อัดนะคะคุณผู้ชมเดี๋ยวให้ดูค่ะมันนุ่งสบายค่ะ นะคะ นี่ค่ะ อ่าราคา ไม่เกินพันนะคะ คุณผู้ชมก็ใช้ได้ละไม่เกินพัน ยังไงเดี๋ยวเช็คราคาอีกทีนะคะว่าแต่ละตัวแต่ละอะไรเนี่ยราคาต่างกันไหมนี่คืออยู่ร้านนี้ร้านเดียวก็โอ้โหเต็มละอยากได้ละเป็นเอวจ้ำนะคะเอวเท่าไหร่ก็ใส่ได้นะคะ free size ค่ะคุณผู้ชมไม่ไม่อัดกาวใส่แล้วเย็นเหมือนที่แก้แพทย์ใส่ผ้าไหมวันนี้นะคะเป็นผ้าไหมที่ไม่อัดกาวเวลาเราร้อนเนี่ยผ้าไหมจะมีคุณสมบัติคือใส่แล้วเย็นสบาย ถ้าอัดกาวจะร้อนนะคะนี่เลยนะคะ อืม ตัวนี้ตัวนี้เป็น เป็นไหมไหม
เป็นไหมหมดเลยจ้ะ
ไหมหมดเนาะ
จ้ะ
นี่นะคะ อ่าถ้าสนใจทักมานะคะ แต่ต้องภายในไม่เกิน วันสองวันหลังจากลงคลิปนะคะเพราะว่าแม่ค้าเขาไปขายที่บ้านต่อเขาจะมาตลาดนัดวันเสาร์นะคะแล้วอยู่ใกล้บ้านแพทแพทจะตามให้เพราะว่าเป็นบางเคสเท่านั้นเพราะว่าตัวนี้มันสามารถส่งได้เลยเพราะว่าไกด์แพทยังไม่ค่อยแข็งแรงค่ะยังจับของทำงานหนักไม่ได้นะคะ ตัวนี้ก็สวยค่ะ สวยอยู่ในตัวคนยิ่งสวยเลยอ่ะ วิธีการซักผ้าไหมซักกับน้ำยาปรับ น้ำยาแชมพูค่ะแชมพูเสร็จแล้วก็ตากหมาดแล้วก็รีดด้านในนะคะแล้วก็รีดตอนหมาดก็ใช้ได้แล้วค่ะ นะคะถ้าท่านมีมีที่อาบน้ำยาก็อาบน้ำยาได้นี่นะคะโอ้อยู่คลิปนี้ก็หมดแล้วเนี่ย อ่าตัวนี้สวยมาก ตอนนี้กระทะเจ็บแขนแล้วนะคะได้แค่นี้เองตัวนี้จะเป็นแบบสั้นหน่อยนะคะ อ่าสนใจนะคะ ศูนย์ แปด หนึ่ง สอง ห้า เจ็ด หนึ่ง เจ็ด ศูนย์ เก้า ศูนย์ แปด หนึ่ง สอง ห้า เจ็ด หนึ่ง เจ็ด ศูนย์ เก้า นะคะคุณผู้ชมดูก่อนวันนี้ไกด์แพทใส่กระโปรงค่ะ มองเห็นไหมเนี่ย นี่วันนี้ใส่กระโปรงนะคะ ใส่กระโปรงไหมค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเราไปชมกันคลิปต่อไปนะคะขอบคุณร้านนี้ขอให้ขายดีนะคะ
ขอบคุณมากค่ะ
ขายดีขายวันขายคืน เดี๋ยวนะคะอ่านี่คือร้านแรกก็หมดเวลาเสียแล้วเดี๋ยวเรามาชมในคลิปต่อไปนะคะนี่คือบรรยากาศตลาดนัดผ้าไหมแบบนี้ค่ะยาวไปแบบนี้เลยเดี๋ยวค่อยถ่ายทำไปเรื่อยๆนะคะร้อยสีพันลายผ้าไหมสุรินทร์ในคลิปที่หนึ่งนี้ค่ะเดี๋ยวชมในคลิปที่สองขอบคุณกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องจะได้ชมบรรยากาศแต่ถ้ากระแทกแข็งแรงจะนำผ้าไหมในร้านพันธมิตรมาโพสที่ช่องเป็นผืนนะคะคลิปนี้ลาไปแล้วสวัสดีค่ะ